สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมนะครับ เช้าวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะครับตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องครับยันเช้านะครับเมื่อคืนนี่ตกแห้งอยู่ครับผมช่วงอ่าเช้านี่ก็ปล่อยปลายนะครับเนาะไฟกระดับเมื่อคืนพี่น้องนะครับผมนะครับบรรยากาศยามเช้าของวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะจะออกเดินทางได้บ่พี่น้องมื้อนี้เนาะครับโอ้ฝนตกยังท่านได้หยุดเนาะพี่น้องเนาะครับบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะมารับชมต่องวดครับแม่พะเยาพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะให้วิ่งห้าครับห้าศูนย์มาศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะแม่เพิ่นว่าเช้านี้นะครับเพิ่นว่าเช้านี้เพิ่นนัดบ่าวเฒ่าไว้เช้าวันนี้เช้าวันที่สี่นี่พี่น้องนะครับเนาะครับจังเข้าไปเบิ่งน้ำกันว่าแม่พะเยานะครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดเอ่อสิบหกพี่น้องงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแม่พะเยาเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดครับนี่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแม่พะเยานะครับเนาะแม่ให้วิ่งหาเด่นหากับสองครับเลขติดศูนย์เจ็ดแปดนะครับเนาะครับห้าศูนย์แม่เพิ่นเด่นให้มีห้าศูนย์ ห้าแปด สองแปดตัวเน้นนะครับเนาะกลับด้วยแม่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะดับล่างดับเจ็ดนะครับเนาะเจ็ดดับล่างงวดที่ผ่านมาดับอยู่ท่านผู้ชมนะครับผมห้าศูนย์มาศูนย์ห้าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางนะครับเนาะนำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องไปเปิดดวงน้ำปูให้พี่น้องสองหน้ากระดาษนะครับเนาะครับปูสี่ศูนย์จะได้เดินทางไปบ่พี่น้องฝนขึ้นตกยังท่านได้เศร้าเนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับเอานะครับเนาะมาฟังน้ำกันว่าแม่พะเยาจะให้ต่องวดนะครับเนาะงวดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับเช้าวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมพี่น้องฝนยังไม่ได้ยังไม่หยุดตกเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะเดินทางได้บ่นะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ว่าจะนำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะเดินทางไปหาปูสี่ศูนย์ไปเปิดดวงน้ำปูให้นะครับเช้านี้นะครับเนาะแม่พะเยาครับเพิ่นนัดบ่าวเฒ่าไว้นะครับเนาะครับของแม่พะเยางวดที่ผ่านมาห้าศูนย์มาศูนย์ห้าครับให้วิ่งวิ่งห้าเนาะครับท่านผู้ชมตอนนี้แม่พะเยาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีตอนเช้านะครับผมบรรยากาศฝนตกปล่อยปลายตกตั้งแต่เมื่อคืนครับแม่
อ่ะ อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ครึ้มครึ้ม
อ๋อแถวพะเยาครึ้มๆเลยแม่
ครึ้มครึ้มมีแดดหน่อย
มีแดดหน่อยๆ <laughs> นะครับผม งวดที่ผ่านมา ห้าศูนย์มาศูนย์ห้าได้แม่นะ
เออแม่ไม่ได้กลับ
<laughs> ครับ งวดนี้ได้มาแล้วใช่ไหมแม่
จ้าได้แล้ว
ได้แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม หกหกนะครับผม เลขวิ่งตัวไหนครับแม่
เลขวิ่งมีห้ากับหก
ครับ วิ่งนะครับผม
แล้วก็
วิ่งห้ากับหกครับผม เลขติด
เลขติดมีแปดเก้าศูนย์
เลขติด แปดเก้าศูนย์ครับผม จับคู่ครับแม่
จับคู่
ครับ
ห้าแปด
จับคู่ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะครับ
แล้วก็หกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกเก้า
หกศูนย์
หกศูนย์วิ่งห้ากับหกใช่ไหมแม่
จ้า
ครับผมดับดับล่างนี้ดับตัวไหนแม่
ดับสาม
ดับล่างดับสาม
แต่ก็ขึ้นบนได้
ครับมีชุดสามตัวไหมแม่
มี แปดห้าเก้า
สามตัวแปดห้าเก้านะแม่นะ
จ้า
ดับล่างดับสาม อืม ครับ วิ่งวิ่งห้ากับหก อืม แม่ชอบคู่ไหนเด่นคู่ไหนแม่ เด่นคู่ไหน
แต่ตอนนี้แม่แม่จะชอบ มัน แม่จะชอบ ห้ากับเก้า
ครับ ชอบห้าเก้าเลยแม่
ก็ห้าศูนย์
ห้าเก้ากับห้าศูนย์
เออ
ชอบห้าเก้ากับ
ห้าเก้ากับห้าศูนย์
จะมาตัวเดิมเลยแม่
นั่นก็ก็ตัวรองก็จะมีหกศูนย์นี่
ตัวรองก็จะเป็นหกศูนย์นะแม่นะมีห้าเก้าห้าศูนย์หกศูนย์ ครับ
อ่า
อืม วิ่งนี่เด่นทั้งสองตัวเลยนะแม่วิ่งห้ากับหกเนี่ย
จ้ะ
ครับ
มัน มันมาทั้งสองตัวเนาะ
อืมเด่นทั้งสองตัวเลขติดแปดเก้าศูนย์ ถ้าสามตัวนี้แปดห้าเก้าเลยเลยแม่
แปดห้าเก้า
ครับ
ที่จริงมันจะมีมีสี่ตัวหลักๆอะเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างทางทางนี้เขาจะวิ่งยี่สิบสี่ตัวอย่างเงี้ย
อ๋อมี
มันจะ
ทั้งหมดก็จะมีสี่ตัวใช่ไหมแม่
มันจะมีสี่ตัวก็มีหกอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แปดห้าหกเก้าเนี่ย
แปดห้าหกเก้าเลขวิ่งใช่ไหมแม่
อ่า วิ่งสี่ตัวนี่นะ
อืม อืม
ที่ว่าสี่ตัวมันจะมาสามตัวอย่างเนี้ย
ครับ
เขาจะวิ่งยี่สิบสี่ตัวอย่างทางนี้เขาเล่นกันเนาะ
อืม สี่ตัวมาสามตัวมีแปดห้าหกเก้าแม่นะแต่แม่ตัดไหมผมมีห้ากับเก้านะครับผม
จ้ะ
ครับ เลขวิ่ง วิ่งเด่นห้ากับหกครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเลขติด แปดเก้าศูนย์นะครับผมห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ หกแปดหกเก้าหกศูนย์นะครับสามตัวแปดห้าเก้าดับล่างดับสามนะแม่นะ
จ้า
เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันครับ นะครับ แม่พะเยานะแม่ วิ่งห้ากับหกครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับวิ่งห้ากับหกเลขติดแปดเก้าศูนย์นะครับจับคู่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ แม่เน้นสามคู่ใช่ไหมครับ
จ้า
มีห้าเก้า ห้า ห้าศูนย์ หกศูนย์นะแม่นะ
จ้า
เด่นๆคือห้าเก้ากับห้าศูนย์
จ้า
หกศูนย์ตัวรองนะครับ ชุดสามตัวแม่มี มีชุดสามตัวแม่แปดห้าเก้าท่านผู้ชมดับล่างดับสามอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ดับเจ็ดดับล่างนะครับท่านผู้ชม ครับห้าศูนย์เป็นชุดบนล่างเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับ เป็นชุดบนล่างนะครับผม นี่งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา วิ่งห้ากับสองนะครับ นะครับเลขติด เลขติดศูนย์เจ็ดแปดนะครับมาห้าศูนย์ศูนย์ห้า กลับตัวด้วยใช่ไหมแม่ชุดของแม่เนี่ย
น่ากลับตัวด้วย
กลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับพี่น้องครับแม่พะเยา ครับผม ครับ ห้ากับหกเนี่ยแม่ งวดนี้เด่นทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ทั้งคู่ไม่รู้จะเอาตัวไหน
อืม
แต่ทิ้งอ่ะ
ก็คือเด่นทั้งคู่นะครับผม ห้ากับหกเลขติดแม่คือ แปดเก้าศูนย์นะครับ ถ้าเด่นจริงๆของแม่ทางแม่คือมาครบสามตัวมีห้ามีหกมีแปดมีเก้าใช่ไหมแม่
จ้า
คือมาครบบน หรือมาครบสามตัว
มาครบสามตัวบางบางทีจริงจริงจริงๆมันจะมาสามตัวก็หลายงวดเนาะแล้วก็
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีสองตัวมั่ง
อืม ครับผมนะครับแม่บอกว่าถ้าสูตรของแม่จะเป็นชุดมาครบสามตัวมีห้ามีหกมีแปดมีเก้าจะมีสี่ตัวตัวเด่นนะพี่น้องนะครับอันนี้แม่เพิ่นตัดมาให้คือเด่นห้ากับหกนะครับผมชุดสามตัวแม่เพิ่นจับคู่ให้มี แปดห้าเก้าหางเดียวนะครับดับสามดับล่างสามดับล่างนะครับเนาะดับมาแล้วกี่งวดแม่ชุดดับล่างเนี่ย
สิบสิบห้างวด
สิบห้างวดงวดที่ผ่านมาดับเจ็ดล่างนะครับดับอยู่นะครับท่านผู้ชมงวดนี้สามดับล่างนะครับผม
ก็ก็เห็นมันดับดับเอาอยู่ก็เลยเอามาลงให้
อ่าแม่บอกว่าดับดีบอกบ่าวเฒ่านะครับเนาะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับงวดนี้ดับสามครับผมแม่บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเท่านี้ครับผม
จ้า
ครับแม่ <laughs> ทานข้าวเช้ายังเนี่ย
ทานแล้วจ้ะ
ทานแล้วนะแม่นะเอาครับผมขอบคุณแม่พะเยาครับผมครับนะครับท่านผู้ชมครับแม่พะเยานัดบ่าวเฒ่าไว้เช้าวันที่สี่นะครับแม่พันว่าเดี๋ยวลงให้เลยนะครับผมได้มาแล้วนะครับเดินดีนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่า เอฟ ซี อาจจะมองข้ามนะครับเนาะครับสูตรของแม่พะเยานี้ถือว่าเดินดีนะครับพี่น้องครับดับแม่ก็ดับอยู่นะครับท่านผู้ชมครับจับคู่งวดที่ผ่านมาก็แม่นนะครับผมห้าศูนย์มาศูนย์ห้าท่านผู้ชมนะครับเอาพี่น้องครับบ่าวเฒ่าย้ำให้อีกรอบนะพี่น้องเนาะกับแม่พะเยานะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมวิ่งนะครับเนาะเด่นห้ากับหกนะครับผมวิ่งห้ากับหกเป็นชุดบนล่างนะพี่น้องเลขติดแปดเก้าศูนย์นะครับผมห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับตัวที่แม่เน้นคือห้าเก้า ห้าศูนย์เด่นรองคือหกศูนย์ท่านผู้ชมครับกลับตัวด้วยนะครับชุดสามตัวแปดห้าเก้านะครับดับล่างดับสามครับแม่ว่าดับสามล่างครับท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขนนะครับเนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะอายุมั่นขวัญยืนให้เฮงๆนะครับท่านผู้ชมครับเอาบ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางพี่น้องฝนก็ยังท่านได้ตกตกเอ่อท่านได้หยุดตกอยู่ครับผมจะได้นำได้ซื้อท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เป็นฝากไปเปิดดวงน้ำปูสี่สิบนะครับวันนี้จะเดินทางไปหาปูพี่น้องนะครับผมครับพอกันคลิปหน้าบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ